พญานาคที่เขื่อนลำตะคอง โดย คุณจันแจ่ม สุวรรณเกต อุปสรรคเหนือธรรมชาติ บนเส้นทางเข้าสู่แดนอีสาน เขื่อนลำตะคอง ที่จังหวัดนครราชสีมา มักจะเป็นจุดพักรถยอดนิยม ผู้เดินทางจะได้เห็นทะเลสาบที่สวยงามเหนือเขื่อน จุดนี้เป็นที่ต่ำสุดของบริเวณที่เรียกว่า ดงพญาเย็น ซึ่งอยู่ในดงพญาไฟ เป็นที่เก็บน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เมื่อครั้งเป็นป่าดงดิบใหญ่ ที่ถึงขนาดต้องเรียกว่า ดงพญาไฟ เพราะอุดมไปด้วยสัตว์ป่าใหญ่น้อย เต็มไปด้วยอันตรายสุดๆ ถึงชีวิต ใครเดินทางผ่านดงใหญ่พ้นออกมาได้ โดยปลอดภัยจากคมเขี้ยวเล็บของสัตว์ป่า หรือไข้ป่าได้ ต้องเป็นที่ยอมรับนับถือของบรรดานายพราน อาถรรพ์ต่างๆของป่ายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง หาเหตุผลไม่ได้ แม้จนการสร้างเขื่อนลำตะคองที่สร้างด้วยวิทยาการสมัยใหม่ เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำเก็บน้ำจากเทือกเขาใหญ่และดงต่างๆ ที่ไหลลงมารวมกัน กลายเป็นทะเลสาบที่ล้อมไปด้วยเทือกเขา เป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นที่เพลิดเพลินของผู้เดินทางที่ได้พักอาศัยพักตาพักใจ รับประทานอาหารริมเขื่อน และเป็นจุดพักที่รื่นรม ณ เขื่อนลำตะคองนี้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้สร้างโรงไฟฟ้า พลังงานน้ำแบบสูบกลับขึ้นมา เพื่อจ่ายเป็นกระแสไฟให้ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างพอเพียง ด้วยเงินลงทุน 20,000 กว่าล้าน ควบคุมโดยมีวิศวกรทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยที่มีความชำนาญการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การก่อสร้างไปด้วยความยากลำบาก เกิดปัญหาอุปสรรคหลายด้าน ทั้งก่อนและหลังการก่อสร้าง อาทิปัญหามวลชนบริเวณโดยรอบ ปัญหาอ่างพักน้ำบนเขาเกิดรั่วซึม ปัญหาการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่เมื่อติดตั้งครั้งกำเนิดไฟฟ้าแล้ว ไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบได้ตามกำหนดเวลา ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้น หลายๆ ครั้งก็เหนือคำอธิบาย เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอยู่แล้ว จึงไม่ควรที่จะมีอุปสรรคมากมายจนเกินกว่าการแก้ไข พึ่งบารมีพระอริยสงฆ์ ผู้บริหาร และพนักงานขององค์กรนี้ ส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ และมีความเชื่อในหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น จึงมักจะไปกราบอาราธนานิมนต์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีสูง มีภูมิธรรม มีเมตตา มีพลังจิตสูงตามวาสนาของแต่ละองค์ มีอำนาจที่เป็นเคารพยำเกรงของโอปปาติกะทั้งหลาย ให้ท่านเมตตาทำพิธีให้ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล จากความเชื่อถือยึดมั่น ในอำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานกฟผ.จึงได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์หลายรูป ที่มีคุณวิเศษต่างๆกัน อาทิหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา หลวงปู่เสาวัดกุดเวียน จังหวัดนครราชสีมา อาจารย์จำเนียนวัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ อาจารย์ชัยวัดทับปุดจังหวัดพังงา แม่ชีดวงมณีจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่สอพันธุโล วัดป่าหนองแสงจังหวัดยโสธร และท่านอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป แห่งวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ มาประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ ครั้งหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการโครงการ คือคุณประพันธ์พานิชผล ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เปลี่ยน ได้อาราธนาท่านมาที่โรงไฟฟ้าลำตะคอง เมื่อท่านได้มาเห็นสถานที่ ท่านบอกกับคุณประพันธ์ว่า สาเหตุที่การทำงานมีปัญหาติดขัด เนื่องจากในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอุโมงค์ใต้ดิน ต้องใช้ระเบิดขุดเจาะ ในขณะทำงานเป็นส่วนมาก พญานาคที่อยู่บริเวณนั้นเขาโกรธเคืองมาก เพราะมีเสียงระเบิดตุมๆทั้งวัน เป็นการรบกวน แล้วท่านอาจารย์เปลี่ยน ได้บอกกล่าวกับพญานาคทั้งหลายว่าถ้าต้องการอะไรก็ให้ติดต่อกับท่าน เหตุการณ์ต่างๆดีขึ้นมาระยะหนึ่ง ต่อมาเมื่อคณะทำงาน ลงไปสำรวจในเขื่อนลำตะคอง ก็จะถูกงูใหญ่ไล่ตามเรือแบบไม่ลดละ ทำให้ทุกคนหวาดกลัวมาก ดำริโครงการมหากุศล ปัญหาต่างๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอ่างพักน้ำบนเขา ยังรั่วซึม สร้างความกังวลให้กับผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานอย่างมาก จึงมีความหวังว่า อำนาจคุณพระรัตนตรัยที่ประเสริฐเท่านั้น ที่จะช่วยให้บังเกิดความราบรื่นในกิจการงาน ให้ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยดี นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผู้อำนวยโครงการคนต่อมา คือคุณเรวัต สุวรรณกิติ และคณะผู้ปฏิบัติงาน มีความเห็นร่วมกันว่า สมควรจะกราบอาราธนานิมนต์หลวงตามหาบัว มารับพระป่าช่วยชาติที่โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความรักเคารพ นับถือศรัทธา องค์หลวงตาเป็นอย่างมาก จึงได้นำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น กราบเรียนหลวงตาให้ท่านทราบ พร้อมทั้งกราบอาราธนาท่าน มารับผ้าป่าช่วยชาติด้วย ในขณะนั้น ชาติไทยเราตกอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จึงถือเป็นโอกาสอันดี ที่จะได้มีส่วนร่วมในการช่วยชาติอีกทางหนึ่ง ทั้งยังเป็นการได้ร่วมพลังสามัคคีของคนในชาติ เน้นถึงความรักชาติและการสนองคุณแผ่นดิน ร่วมแสดงน้ำใจและทรัพย์สินเงินทอง ตามกำลังเพื่อนำเข้าคลังหลวง เป็นหลักประกันชาติให้เกิดความมั่นคง สร้างความภาคภูมิใจ ความปีติใจ ที่ได้มีส่วนสร้างบารมีอันเป็นมหากุศล ได้ถวายพระป่ากับพระอรหันต์ ซึ่งเป็นผู้นำที่มีความบริสุทธิ์ เช่นองค์หลวงตา อันจะบังเกิดเป็นอานิสงส์สูงสุดไม่มีประมาณ แม้ละโลกนี้ไปแล้ว หากยังไม่สิ้นกิเลส มีบุญได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จักได้เสวยผลบุญที่ทำไว้แล้วนี้ ด้วยความสมบูรณ์ไพบูลย์ตลอดไปด้วย อีกทั้งยังเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติงาน และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ หลวงตาได้เมตตาตอบรับนิมนต์ เดินทางมารับพระป่าช่วยชาติมหากุศล ในวันที่ 1-2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2545 ผู้ปฏิบัติงานทุกคน ต่างปีติยินดีในข่าวนี้ ทุกคนช่วยกันตระเตรียมงานด้วยความตั้งใจ นอกเหนือจากผู้บริหารกฟผ.แล้ว ยังมีบุคคลที่รัก และเทิดทูนหลวงตาเหนือเกล้า ได้เข้ามาช่วยเหลืองาน อาทิคุณพุทธชาติ คุณธนาทิพย์ คุณพิรพัฒน์ คุณอมร คุณกู้ศักดิ์ คุณฝน เจ๊กเล็ก และหน่วยงานราชการต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมา ต้องขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบ สำหรับบุคคลที่เอ่ยนามมานี้ ต้องชื่นชมในความทุ่มเทและเสียสละแรงกายแรงใจ ซึ่งเกิดจากความรัก และเคารพสูงสุดในหลวงตา ในที่นี้ขอเรียกว่า คณะแจกต้นพระป่าช่วยชาติ การทำงานของคณะ คือต้องไปแจกต้นพระป่าให้กับชาวบ้าน ที่อยู่ตามบ้าน ทั้งในละแวกใกล้เคียงและห่างไกล เพื่อชาวบ้าน จะได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญมหากุศล ด้วยหวังให้พี่น้องลูกหลานไทย ได้มีโอกาสทำบุญกับพระอรหันต์อย่างหลวงตามหาบัว ซึ่งเป็นอานิสงส์แก่ทุกคนสืบไป ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พญานาคสำแดงฤทธิ์ ในบ่ายวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2545 เวลา 15:20 น.หลวงตาเดินทางไปรับพระป่า พร้อมแสดงพระธรรมเทศนาณโรงอาหารหน้าเขื่อนลำตะคอง พิธีการเริ่มโดยประธานจัดการกราบรายงานถวายหลวงตา เสร็จแล้ว หลวงตาจะแสดงธรรมเทศนา แต่แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในความระทึก และเงียบงัน ก่อนที่หลวงตาท่านจะแสดงธรรม เกิดกระแสลมพัดกระโชกเต็นท์สแลนกันแดด พวกเราที่อยู่ในสถานที่นั้นอดที่จะมองไม่ได้สแลนถูกลมตี จนเป็นละลอกคลื่นคล้ายตัวพญานาค ตัวข้าพเจ้าเอง ก็เย็นวาบและมีอาการขนลุก หลายคนมีอาการคล้ายกัน ต่างมีความเห็นตรงกันว่า น่าจะเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของพญานาค แม้แต่คณะเรือบุญปากน้ำ ก็ยังได้เล่าถึงนิมิตที่เกิดขึ้นในคืนก่อน ที่จะเดินทางมาร่วมงานว่า มีพญานาคไปตามให้มาที่เขื่อน จึงเป็นครั้งแรก ที่คณะเรือบุญปากน้ำต้องสร้างต้นพระป่าเป็นตัวพญานาคถวายหลวงตา หลวงตาท่านอยู่ในสมาธิหลับตาอยู่ครู่ใหญ่ คลื่นลมจึงสงบลง จากนั้น ท่านก็เริ่มแสดงพระธรรมเทศนาแก่ผู้ปฏิบัติงานกฟผ. ข้าราชการประชาชน ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลาย ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แม้วันนั้นจะเป็นวันทำงานก็ตาม พร้อมทั้งรับผ้าป่า ต่อมาภายหลังทราบจากครูบาอาจารย์ว่า หลวงตาได้กล่าวถึงพญานาคที่เขื่อนลำตะคองว่า ดื้อมาก สำหรับหลวงพ่อเปลี่ยน ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ว่า พญานาคที่เขื่อนลำตะคองดุมาก ยอดบริจาคผ้าป่าจากผู้ปฏิบัติงานกฟผ.และประชาชนในพื้นที่ มียอดรวมเป็นเงิน 1,057,252 บาท 50 สตางค์ ทองคำ 43 บาท 4 สตางค์ เงินดอลลาร์ 1,217 ดอลลาร์ ต่อมาในเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2545 คณะผู้ปฏิบัติงานกฟผ.ได้กราบนิมนต์หลวงตา พร้อมคณะพระสงฆ์ ที่ติดตามฉันภัตตาหารที่อาคารโรงอาหาร จากนั้นผู้บริหารได้กราบอาราธนาหลวงตาเข้าเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าใต้ดิน พร้อมทั้งขอความเมตตาให้ท่านกรดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อเป็นสิริมงคล นับเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความปิติยินดีแก่ผู้ปฏิบัติงานกฟผ.เพราะเป็นครั้งแรก ที่สามารถเดินเครื่องได้อย่างราบรื่น ไม่ดับ และไม่สั่นสะเทือนเหมือนที่ผ่านมา จากนั้นผู้บริหารได้กราบอาราธนาหลวงตาขึ้นไปที่อ่างพักน้ำบนเขา เพื่อแผ่เมตตาให้กับโอปปาติกะ ที่สิงสถิตอยู่ณรอบอ่างน้ำ ในโอกาสเดียวกันนี้ หลวงปู่ลี ซึ่งติดตามหลวงตา ได้เมตตาแนะนำ ให้ใช้บาตรพระ มาฝังตามรอยรั่วที่อ่างน้ำ ตามประสบการณ์ที่หลวงปู่ชอบฐานสโม เคยพาดำเนินการมาแล้ว และได้ผลดี ท่านให้เหตุผลว่า พวกพญานาคทั้งหลาย จะเคารพพระธรรม เพราะพวกเขาเห็นบาตรพระอยู่ที่ไหน จะไม่มารบกวนอีก จากนั้น คณะของหลวงตาก็เดินทางกลับ ต่อมาภายหลัง หลวงตาได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับอ่างน้ำบนเขาว่า สิ่งลึกลับ ธรรมะรักษาได้ แสงธรรมสว่างใจ แสงไฟสว่างตา ผู้บริหารซึ่งมีความเคารพศรัทธา ต่อครูบาอาจารย์ ก็ได้ดำเนินตามที่หลวงปู่ลีท่านแนะนำทุกประการ พร้อมทั้งสามารถหาแนวทางดำเนินการแก้ไขปรับปรุงปัญหาต่างๆ ได้จนสำเร็จลุล่วงได้ดี อ่างน้ำไม่รั่วแล้ว เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสามารถจ่ายไฟเข้าสู่ระบบสถานที่ราชการ โรงงานอุตสาหกรรม อาคารบ้านเรือนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด เปรียบประดุจได้แสงธรรมให้สว่างใจ นำแสงไฟสว่างตาแก่พี่น้องลูกหลานไทย ข้าพเจ้าประมวลถึงความเคารพ และศรัทธาในองค์หลวงตาแล้ว ท่านมีคุณแผ่ไพศาล จนบรรยายไม่หมด ว่าโดยย่อ หลวงตาเป็นผู้สร้างสามัคคีธรรมในแผ่นดินไทย ท่านเป็นผู้นำในการกระตุ้นให้พี่น้องไทย ร่วมกันช่วยชาติ ในยามที่ชาติตกอยู่ในสภาวะวิกฤต หลวงตาเป็นพระแท้ เป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์ทุกส่วน เป็นตัวอย่างของความยิ่งใหญ่ทางธรรม เป็นศูนย์รวมแห่งธรรมทั้งปวง เป็นผู้เลิศในการฝึกตน จนพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้โดยสิ้นเชิง เป็นผู้หลุดจากบ่วงกรรมได้แล้ว อยู่เหนือโลก เป็นพระผู้มีเมตตาต่อสัตว์โลกทุกส่วน หลวงตาเป็นผู้ให้ เป็นศาสนทายาท ของพระบรมศาสดาโดยแท้ จึงมาชี้ทางบรรเทาทุกข์ สมาธิ ชี้สุขเกษมสาร สติและปัญญา ให้แก่สัตว์โลก โดยหวังให้ทุกคนมีความสุข และพ้นจากทุกข์ได้ นับเป็นบุญวาสนาบารมีของลูกหลานชาวไทย ที่ได้เกิดมาร่วมชาติกับองค์หลวงตา จึงมีโอกาสได้สร้างทานบารมี อันเป็นมหากุศล กับพระผู้บริสุทธิ์ ซึ่งผลแห่งกุศลผลทาน ที่ได้ถวายกับพระอรหันต์ผู้มีคุณวิเศษนี้ จะมีอานิสงส์สืบไปนับอสงไขยไม่มีประมาณ คือจักมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ สุข และเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตามกำลังของแต่ละคน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าแน่นอน เพราะทานบารมีที่ท่านทั้งหลาย ได้สั่งสมกับผู้มีคุณอันประเสริฐเช่นหลวงตา ก่อนจะละโลกนี้ จักเป็นอริยทรัพย์กับตัว จนเป็นที่อบอุ่นใจได้ จึงอยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายว่า ขอท่านอย่าได้เสียโอกาสในชาตินี้ไป จงรีบขวนขวาย มาร่วมบริจาคทำบุญกับองค์หลวงตา แม้เพียงสักครั้งหนึ่งเถิด ทำบุญแม้1 บาท ก็มีอานิสงส์มากมายยิ่งนัก พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโป เล่าเรื่องพญานาคมุจลิน ปีพุทธศักราช 2542 เขียนบันทึกโดย ครูบากล้วย พระวิรศักดิ์ธีรพัทโท พระอาจารย์เปลี่ยน ว่าระหว่างที่พักอยู่ที่แคทเมียน2 วัน พญานาคมุจลินตนนี้ ได้ขึ้นมาหาท่านทั้ง2 วัน พระอาจารย์เปลี่ยนว่า วันแรกที่ไปถึง เราไปยืนดูน้ำที่ในบึง น้ำในบึงนี้ มันจะใสสะอาดมาก จนเรามองไปเห็นใต้พื้นดิน ในน้ำตรงจุดที่เรายืนอยู่ เราก็ยืนกำหนดจิตอธิษฐานอยู่ที่ริมบึง ที่บึงแห่งนี้ มีพญานาคตนใดรักษา มีพญานาคตนหนึ่ง เขาแสดงตนขึ้นมานั่งคุกเข่าพนมมือไหว้เรา ในร่างมนุษย์ บุรุษหนุ่มใหญ่ วัยประมาณ30ต้นๆเราถามเขาว่า ชื่ออะไร พญานาคตนนี้ บอกเราว่า เขาชื่อพญานาคมุจลิน เป็นผู้รักษาสถานที่แห่งนี้ พระอาจารย์เปลี่ยนว่า ท่านถามพญานาคมุจลินตนนี้ว่า เป็นพญานาคตนเดียว กับพญานาคที่แผ่พังพานถวายการรักษาให้กับพระพุทธเจ้า ใช่ไหม พญานาคมุจลินตนนี้เขาตอบว่าใช่ พระอาจารย์เปลี่ยนว่า ท่านถามพญานาคมุจลินว่า ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้า ท่านเคยเสด็จมาที่นี่หรือ พญานาคมุจลินตอบว่า ท่านพระพุทธเจ้าสมณโคดม พระองค์ท่าน เคยเสด็จมาในสถานที่แห่งนี้ พระอาจารย์เปลี่ยนว่า ท่านถามพญานาคมุจลิน พญานาคตนใดในตำราของพระศาสนา ที่กล่าวถึงเป็นผู้ขดตัวแผ่พังพาน บังแดดบังฝน ป้องกันภัย ให้กับพระพุทธเจ้า ในระหว่างที่พระองค์เสวยวิมุตติสุข พญานาคมุจลินที่แคชเมียร์ประเทศอินเดียตอบท่านว่า คือข้าพเจ้าเอง พระอาจารย์เปลี่ยน เราก็บอกพญานาคมุจลิน ให้เขาเนรมิตด้วยฤทธิ์ของเขา จำแลงเหตุการณ์ในตอนที่พระพุทธเจ้า ท่านมาเสวยวิมุตติ อยู่ที่นี่ให้เราดู พญานาคมุจรินเขาก็แสดงฤทธิ์เนรมิตตัวของเขาเป็นรูปร่างพญานาค อันเป็นชาติภูมิในปัจจุบันของเขาให้เราดู พญานาคมุจริน เขาเนรมิตจำแลงแปลงเป็นพระพุทธเจ้า แสดงกิริยาในตอนที่พระองค์นั่งเสวยวิมุตติสุข อยู่ในวงขดของพญานาคมุจรินให้เราดูในนิมิต พระอาจารย์เปลี่ยน ทุกๆอย่างที่พญานาคมุจรินเขาเนรมิตจำแลงแสดงออกมา ให้เราดูนั้น มันจะคล้ายๆกับเราดูหนังภาพยนตร์กันนี่แหละ ทุกๆอย่างที่เราได้เห็น มันเหมือนกับว่าเรานั้นจะสามารถสัมผัสจับต้องกับสิ่งเหล่านี้ได้เลย กริยาท่าทางที่พญานาคมุจลินเขาแสดงออกให้เห็นในนิมิตนั้น มันจะเป็นคล้ายๆกับรูปวาดพระพุทธเจ้า ตอนท่านนั่งสมาธิอยู่ในวงขดพังพานของพญานาค พญานาคมุจลินตนนี้จริงๆในรูปร่างกายพญานาคาของเขานั้น พญานาคมุจลิน ตัวของเขานั้น จะมีสันฐานสีดำเลื่อม ลักษณะสันฐานของเขานั้น จะคล้ายกันกับสีลำตัวของงูแสงอาทิตย์ แต่ตัวเขานั้นจะแตกต่างจากงูดำธรรมดาทั่วไป ตรงที่หัวเขานั้น จะมีหงอนเป็นหยักๆสีแดงเหมือนกับสีเปลวเพลิง พญานาคมุจลินตนนี้เขาเป็นพญานาคสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาในพุทธศาสนา เวลาเขาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านผู้มีศีล มีธรรมผ่านมาทางนี้ เขาก็จะขึ้นมาไหว้นมัสการ เวลาพญานาคมุจลินมาหาเรา เขาจะเอาดอกบัวทิพย์มาบูชาเพื่อขอฟังธรรมกับเรา พญานาคมุจรินเขาจะชอบฟังธรรมะเรื่องมาติกา อันเป็นบทแม่ธรรม ว่าด้วยเรื่องธรรมอันเป็นบาปเป็นบุญ ระหว่าง2 วันที่พักอยู่แคชเมียร์ประเทศอินเดีย พระอาจารย์เปลี่ยน ว่าพอดึกเวลาประมาณ 5-6 ทุ่ม หลังจากที่โยมติดตาม พากันเข้าพักหมดแล้ว พญานาคมุจลินตนนี้เขาก็จะขึ้นมาสนทนาธรรมกับท่าน พอได้เวลาประมาณตี 3 ตี 4เขาจะลาท่านกลับไปยังวิมานเวียงวังบาดาล พระอาจารย์เปลี่ยน เล่าว่าเวลาพญานาคมุจลินมาหา ในแต่ละครั้งนั้น เขาก็จะมาในรูปร่างของหนุ่มเทพบุตร มีรูปร่างองอาจงดงาม ท่านว่าตลอด2 คืนที่ท่านพักอยู่ที่แคชเมียร์ประเทศอินเดียนั้น พญานาคมุจลินตนนี้เขาก็จะขึ้นมาหาท่านทุกคืน หลังจากเรากลับมาบ้านปง วัดอรัญญวิเวกแล้ว พญานาคมุจรินเขาก็ยังมาเยี่ยมเราอยู่ ส่วนมากเขามักจะมาเยี่ยมสนทนากับเรา ในคืนวันสำคัญของวันพุทธศาสนา เช่นวันมาฆะ วิสาขะอาสาฬหะ เขามักจะมาในช่วงเวลาดึกๆหลังเที่ยงคืนไปแล้ว พอตี 3 ตี 4เขาก็จะลาเรากลับไป ทุกวันนี้พญานาคมุจลิน เขายังอยู่ที่แคชเมียร์เหมือนเดิมหรือเปล่าขอรับ ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนว่า เขาก็ยังอยู่หม่องนั้น พญานาคมุจลินตนนี้ เขามีอายุไข นับเป็นแสนปีของมนุษย์เรา เขาเกิดเป็นพญานาคา มาก่อนที่พุทธศาสนาของเรา จะอุบัติขึ้นในโลกนี้เสียอีก พญานาคมุจลิน เขาบำเพ็ญเพียรบารมี เป็นผู้มีความปรารถนาใหญ่ คือการกับพญานาคภูริทัต อดีตของพระพุทธเจ้าสมณโคดมของพวกเรา